อันนี้มูซันคิงนะครับจัดส่ง แยกไว้ลูก10ต้นแยกไว้มูซันคิงนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นหมอนทอง ครับนี่หมอนทอง ตัวนี้จะเป็นก้านยาวนะครับนี่ต้นจะเล็กหน่อยครับก้านยาวเพราะว่า ช่วงนี้ขายดีมาก นะครับตัวนี้จะเป็นมูซันคิงนะครับ สวยๆเลยนะครับมูซันคิง นะครับวันนี้ก็ จัดส่งพร้อมกับ ดินพร้อมปลูกจากสวนเรานะครับจากสวนน้องอุ้ม นะครับ มูซันคิงนะครับนี่มูซันคิง สวยๆนะครับมูซันคิง มูซันคิง